หลวงตาไม่สร้างหรอกพระพุทธรูป ไม่สร้างหรอกโบสถ์ ไม่สร้างหรอกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงตาจะสร้างพระสร้างคนนี่แหละ ให้มีใจที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นมงคลนะ หลวงตาจะปลุกเสกตัวเอง ปลุกเสกพวกเรานี่แหละนะ ให้ถึงศีลถึงธรรม จะสนับสนุนเกื้อหนุนนะ จนวันตาย กล้าพูดอย่างนี้เลย ตราบใดที่ยังมีลมหายใจขยับได้อยู่นะ ก็จะให้กำลังใจเกื้อหนุน ยินดีที่จะทำตอบแทนคุณพระพุทธเจ้า ตอบแทนบูรพาจารย์ ตอบแทนแผ่นดิน ตอบแทนญาติโยมที่เขาให้ข้าวให้น้ำเนาะ จริงไหม ตอบให้เครื่องนุ่งห่มนี่เขาสนับสนุนหลวงตามาเนี่ย 10 กว่าปีมาที่ฝึกฝนตัวเองเนาะ หลวงตาจะทำแบบเนี้ย แบบอยู่ปัจจุบันเนี้ยให้พวกเราเนี่ย ใครจะเป็นยังไงช่างเถอะ ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ไม่ต้องห่วง อยู่กับหลวงตา ถ้าหลวงตายังมีชีวิตอยู่ อยู่กับหลวงตาอยู่ด้วยกัน ไม่มีอด ฮะ <laughs> ถ้าใครทนไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน มันไม่มีก็ต้องอดอ่ะ เนาะ